ดวงคนเกิดวันพุธนะคะ 15-21 กันยา จะได้รับข่าวดีอะไรบ้างนะ มารับชมกันได้ค่ะ 2 4 5 6 7 คนวันพุธขึ้นมาก็มีเรื่องให้เสียตังค์เลยเนาะ มีเหตุให้ต้องระวังนะคะ เรื่องการเสียเงินแบบฉับพลันเร่งด่วน มีเหตุให้ต้องใช้เงินแบบเร่งด่วนขึ้นมา หรือเหตุการณ์ปุบปับแก้ไขสถานการณ์หลายอย่างแบบด่วนแบบฉับพลันนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเกิดขึ้นนะคะ เตรียมตัวเรื่องรับเรื่องแบบด่วนๆ แก้ไขแบบด่วนจีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ขึ้นมา ภายในบ้านนะคะ ยังมีเรื่องให้ต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะไพ่ของการแบบคนในบ้านก็ไม่ค่อยคิดเห็น ลงตัวกันเท่าไหร่ หรือปัญหาการเงินภายในบ้านนะยังต้องหมุน เยอะมากนะคะ ปัญหายุ่งเหยิงเป็นช่วงนี้เป็นช่วงของการที่จัดการปัญหาสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะไพ่พัฒนาการคือยังขยับเขยื้อนอะไรมากไม่ค่อยได้เนาะยังมีห่วงยังมีอะไรเงี้ยจะไปไหนก็ห่วงคนนู้นคนนี้คนนั้นจะทำอะไรก็การเงินก็ยังไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่มันเป็นช่วงที่จะต้องจัดการปัญหานะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของสุขภาพขึ้นมาว่าการเจ็บป่วยไม่สบายเนี้ยจะดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ป่วยสำหรับคนที่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่แล้วไพ่ของการแบบว่าให้ ดูแลร่างกายตัวเองนะคะอาจจะมีการแบบว่า รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลสุขภาพนิดนึง ไพ่ของแบบนี้ไพ่ของความยุติธรรมไพ่ของการว่าห้ามผิดศีลนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังมีคนเข้ามาเป็นมือที่3หรือเราจะไปเป็นมือที่3เขานะคะห้ามผิดศีลผิดคู่ของตัวเอง นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเคยรับปากอะไรใครไว้ก็ไปทำตามสัญญานะคะไพ่ขึ้นมาว่าสำหรับคนวันพุธมองว่ามีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมไม่ค่ะยังมีเรื่องดีๆที่รออยู่นะคะเช่นมี คนคอยช่วยเหลือคุณนะคะคนที่เมตตาคุณก็มีคนที่พร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือคุณก็มีนะคะไม่ใช่ว่าคุณตัวคนเดียวนะอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะคุณยังได้รับข่าวดีจากคนใกล้ตัว อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวอาจจะเป็นแบบ บ้านใกล้เรือนเคียงหรือ คนที่เรารู้จัก เปรียบเหมือนเพื่อนเปรียบเหมือนครอบครัวเราก็ได้นะคะเขาพร้อมที่จะ support เราอยู่ก็มีนะคะแล้วขึ้นมาว่าหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นแม่เราก็ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธคนเกิดวันพุธน่ะ สิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาตลอดคือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วจะห่วงคนในครอบครัวมากจะเป็นคนขี้กังวลแต่คุณน่ะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอยู่นะ แล้วก็โชคลาภได้จากเด็กได้จากความฝันเนาะหรือได้จากทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาว่าคนวันพุธนะคะ ดูจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะว่าโอ้ยฉันเจอแต่ปัญหาไม่ค่ะ มันมีข่าวดีตกท้ายอยู่นะ ในสัปดาห์นี้คือคนวันพุธจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ หรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ได้โชคลาภได้เงินก้อน ได้โอกาสใหม่ๆ ได้โอกาสใหญ่จากคนที่เมตตาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางระยะใกล้ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศในช่วงของสัปดาห์นี้ หรือคนทำอะไรไว้นะคะ ก็จะได้ผลสำเร็จในช่วงของปลายสัปดาห์นี้นะคะ ข่าวดียังรอคุณอยู่นะคะสำหรับคนวันพุธไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายอย่างเดียวนะคะ ข่าวดีก็มีนะ แต่เป็นช่วงที่คุณต้องจัดการปัญหานั่นเอง